สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพูดกันถึงเรื่องของการเอาลิงก์เพจนะ พอดีว่ามีหลายคนเนี่ยอยากจะส่งลิงก์ให้เพื่อนให้ลูกค้านะคะ กดเข้าในเพจ แต่ไม่รู้ว่าต้องไปเอาลิงก์จากที่ไหนนะ เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูนะคะ ทั้งสองแอปเลยนะคะ จากการใช้งานในมือถือ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคนที่ใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์น่ะมันง่าย สามารถที่จะกดตรงแถบข้างบนได้เลยนะคะ แล้วก็เอาลิงก์ออกมาได้เลย แต่คราวนี้ถ้าในลักษณะของ คุณใช้งานผ่านอุปกรณ์มือถือนะคะ หรือว่าแท็บเล็ตต่างๆ iPad ก็ตามนะ คุณก็จะไม่รู้ว่าจะเอาลิงก์จากที่ไหนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวมาทำให้ดู ถ้าสมมุติว่าในเบื้องต้นคุณเข้าแอปตัวที่เป็น Facebook สี ตัวสีฟ้านี่นะ ตัวมุมบนสุดนี้นะคะ กดเข้าไป ถ้าคุณกดเข้าตัวนี้ คุณกดเข้ามาในเพจของคุณนะคะ แล้วคุณดูที่ใต้ชื่อเพจ เห็นไหม ใต้ชื่อเพจ อันนี้ชื่อเพจเขียนเบล บุริมนาถสอนยิงโฆษณาเริ่มต้นถึงขั้นสูงนะคะ แล้วก็คราวนี้ใต้ชื่อเพจจะมีตัวภาษาอังกฤษหรือ สีเทาๆนั่นเองนะคะ ที่อยู่ใต้ชื่อเพจตรงนี้ ถ้าบางคนยังไม่ได้ตั้งลิงก์นะคะ จะขึ้นว่าสร้างชื่อผู้ใช้งาน ให้คุณกดเข้าไป แล้วก็กดสร้างชื่อผู้ใช้งานได้เลย จะเป็นการทำลิงก์นะคะ แต่ถ้าใครเคยตั้งไว้แล้ว คุณจะเจอลิงก์ใต้นี้ อันนี้เขียนว่า Superbell หนึ่งหกแปด นะคะ ฉะนั้นลิงก์ Facebook ของคุณคือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซูเปอร์เบล หนึ่งหกแปด แบบนี้ก็คือชื่อตรงนี้มันจะไปเป็นชื่อลิงก์นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยตั้งกดเข้าไป มันจะเขียนเขียนคำว่าสร้างชื่อผู้ใช้งาน เสร็จแล้วพอคุณกดเข้าไปเสร็จ คุณสามารถตั้งเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลขก็ได้นะคะอ่าแนะนำที่ เจ็ด ตัว สมมติว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษปนตัวเลขได้เลยนะคะ แนะนำว่าเป็นตัวย่อๆ อย่างเช่นอาจจะเป็น B E L L แล้วก็ สองห้าสองเจ็ด อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่า ใครบอกว่าอยากจะไปเอาตรงเป็นแอปอีกตัวหนึ่งที่เป็น Business Suite นะคะ เราก็เข้าไปที่แอป Business Suite อ่ะ เข้า Business Suite ไปเสร็จกดเข้าเพจของตัวเองเหมือนกัน แต่มันจะไม่มีขึ้นลิงก์ตรงนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณไปที่โพสต์อันไหนก็ได้สักหนึ่งอันนะคะ คุณกดเครื่องหมายแชร์ อ่ะ สมมุติว่าโพสต์อันนี้ก็ได้ กดเครื่องหมายแชร์ กดเสร็จเลือกตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ ตัวเลือกเพิ่มเติมเสร็จแล้วปุ๊บ กด คัดลอกนะคะ กดคัดลอกเสร็จคุณจะได้ลิงก์ออกมา คราวนี้คุณได้ลิงก์ออกมาเสร็จคุณก็เอาลิงก์ไปใส่ไว้ในโน้ตสักหนึ่งทีก่อน สมมติได้ลิงก์ออกมาเสร็จแล้วปุ๊บ เอาลิงก์ไปใส่ไว้ในโน้ต ถ้าเป็นแบบนี้นะ ลักษณะเป็นแบบนี้ คุณตัดข้างหลังทิ้ง จนถึงคำว่าโพสต์ทิ้งไปนะคะ แล้วก็เหลือแค่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์เพจของคุณเหมือนกัน ส่งให้เพื่อนให้ลูกค้าเขาสามารถที่จะกดตรงนี้เข้ามาในเพจได้เลย แต่ถ้าใครตั้งชื่อแล้วใช่ไหม ตั้งชื่อแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อย่าง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วก็ต่อด้วยชื่อลิงก์ที่อยู่ใต้ชื่อเพจที่บอกไปนะคะ เมื่อกี้ของเบลเป็น ซูเปอร์เบล หนึ่งหกแปด นะ โอเค คาดว่าหลายคนจะเข้าใจเพิ่มเติมขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ